ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอ เป็น เป็นชุดเหรียญนะครับ เป็นชุดเหรียญของพระอาจารย์ขันตี ญาณวโร รุ่น เมตตา เจริญ ลาภยศ วัดป่าม่วงไข่ จังหวัดเลย จัดสร้างขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในคลิปนี้จะเป็นชุดเหรียญทองคำเงินนวะ ลองพิจารณาดูนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญ พิจารณาดู ด้านหลังเหรียญนะครับ ทองคำเงินนวะ ในชุดนี้จะเป็นหมายเลขเดียวกันหมดนะครับ อ่า ขยายให้ดูทีละเหรียญนะครับ นี่เป็นเหรียญทองคำนะครับ แกะเหรียญได้คมชัดลึกมากสวย รุ่นนี้ถือว่า แกะเหรียญได้พิมพ์ได้คมชัดลึกดีครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ เนื้อทองคำ เป็นเนื้อเงินนะครับ ด้านหน้าเหรียญเนื้อเงินนะครับ แกะเหรียญได้สวยนะ นี่ด้านหลังนะครับ เป็นเนื้อที่สามนะ เป็นเนื้อนวะนะครับ โอเค ส่วนตำแหน่งของโค้ดแต่ละเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้ถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับ โค้ดจะตอกเป็นตัวจอจาน ซ้ายขวาอยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ number เหรียญอยู่ด้านล่างนะครับ number สิบห้า โค้ดด้านบน number เหรียญอยู่ข้างล่าง มีโค้ด เจ ดี อยู่ข้างบนอีกนะครับ นี่คือเหรียญทองคำ ส่วนเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินข้างบนมีโค้ด เจ ดี ไม่มีเห็นไหมครับ ส่วนโค้ดจอจานจะอยู่ด้านข้างซ้ายขวาครับ ซ้ายขวา number สิบห้า อยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนเหรียญนวะนะครับ สังเกตดูนะครับ โค้ดตอกด้านบนครับ โค้ดตอกด้านบน แต่จะเป็นโค้ดตัวออ่างนะครับ ซ้ายขวาเห็นไหมครับ ด้านบนไม่มีโค้ดเจดีนั่นนวะ number เหรียญอยู่ด้านล่างนะครับ number สิบห้า สามเหรียญนี้จะอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ทองคำเงินนวะ number สิบห้า เหรียญนวะโค้ดออ่างด้านบน ส่วนบนสุดจะไม่มีโค้ดเจดีนะครับ เหรียญเงินจะเป็นโค้ดจอจาน อยู่กลางเหรียญด้านซ้ายขวา number เหรียญจะอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านบนจะไม่มีโค้ดเจดีนะครับ ส่วนเหรียญทองคำจะเป็นโค้ดจอจานเหมือนเหรียญเงิน แต่โค้ดจะอยู่ด้านด้านบนนะครับ ซ้ายขวา number เหรียญอยู่ด้านล่าง และจะมีโค้ดเจดีต่อกำกับไว้บนบนขอบเหรียญด้านบนอีกนะครับ เพื่อแยกออกให้รู้ว่าอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองคำจะต้องมีโค้ดตัวนี้ครับแกะบล็อกเหรียญได้สวยครับเส้นสายคมโอเคนะครับ ชุดเหรียญพระอาจารย์ขันตี ญาณวโร รุ่นเมตตาเจริญลาภยศ วัดป่าม่วงไข่จังหวัดเลย จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเหรียญหูตันนะครับ เหรียญหูตันไม่มีเจาะนะครับ เป็นเหรียญหูตัน โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ